ยกที่หนึ่งปล่อยตัวครับอยู่กันที่เวทีมวยลุมพินีครับ พาแฟนๆมาดูคู่ที่ เจ็ดของรายการครับศึก วันลุมพินีสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเป็นการปะทะกันระหว่างอาลีฟสอเดชะพันธ์ครับฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินครับราชเดชสอเพชรจำรัสครับฝ่ายเป็นฝ่ายน้ำเงินครับซ้ายกับขวาครับคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ โอ้ยเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเป็นทางด้านอาลีฟสอเดชะพันธ์ครับโป้งเดียวหลับครับ ส่งร่างของราชเดชสอเพชรจำรัสไปให้การนับและยุติการชกทันทีครับโอ้โหเอาชนะน็อก ไปได้แบบง่ายดายครับ นี่ครับโอ้โหหลับครับปันนี้ครับ โอ้ใครจะคิดครับว่าเกมจะจบเร็วแบบนี้ครับ ใช้เวลาไปประมาณห้าสิบกว่านาทีครับ
Your referee has called a stop to this contest.
ลูกครึ่งไทยมาเลเซียครับ เป็นทางด้านอาลีฟสอเดชะพันธ์ครับเอาชนะ ที เค โอ ยกที่หนึ่งครับ ราชเดช สอเพชรจำรัสไปได้ได้แบบสวยงามครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับจากที่นี้ผมเบอร์ดาผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับนี่ครับคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านครับขอบคุณครับ